เสียบเงี้ยแต่ถ้าคุณจะเอาเบรกเกอร์ปลั๊กตัวเมียด้วยอันนี้บางคนเขาก็ไม่เอาเพราะบางคนเขาใช้
ครับ
power box กล่องใหญ่ๆแล้วเขาเสียบ
แต่ถ้าเกิดผมไม่มีตัวนี้ผมก็ต้องหา
ล่ามแล้วก็เอาแบตไปใช้กับแอร์เพราะนั้นเขาก็ไม่เอาตรงนั้นเขาก็เสียบจากในรถเลยเพราะ เอาไปดู ตามอะไรมันก็จะได้ไม่ต้องเปิดรถไง
อ๋อ
ผมก็วางตรงนี้ตู้เย็นตรงนี้กระติกน้ำ
ใช่
ล็อกพอดี
ต่างฟรีหมด ยกเว้นแอร์ มันจะไม่ใช่ใช้ไฟของแบตเตอรี่ลิเธียม
ใช่ไหม อ๋อเปิดอันนี้เลยโอ้โห
ก็เปิดนี้เลยอันนี้ก็เครื่องครัวแล้วก็ไว้อย่างนี้
เหมือนกันนะ
เยอะๆอาบแล้วอาบทีนึงไม่ถึง10 ลิตรด้วยฝักบัว
ครับ
เนี้ยเราก็ต่อมันออกไปใช้
มีตัวดูดอะไรไหมครับปั๊มอะไรมี
ทำ ฝักบัว จากตรงนี้แล้วก็อาบน้ำมันสบาย อาบฝักบัวมันกินไฟนิดกินน้ำนิดเดียว
แบบอยู่ในผมปริ้นไว้เต็มเลย
เดี๋ยวก่อน
ข้างหน้าเก๊ะ
ภายในเนี่ย ตูดมันหมุนไม่ได้
อ่า โอ้โหนี่สองคันเลยรถบ้านสองคันเลย
มันเป็นที่นั่งนะดึงปุ้มเป็นที่นั่ง
อ๋อ
ดึงปุ้มเป็นที่นั่งเลย ฉะนั้นผมเลยทำเป็นที่นอนอย่างเดียวเนี่ยผมไว้ฝั่งนี้เพราะว่าแผงผมอยู่บนหลังคา
มาแม่ขออนุญาตนะครับนะ
ขออนุญาตขึ้นนะคะนี่เองเนี่ยที่เราเขาไปหยิบตอนแรกอะเนี่ยมาดูนี่เนี่ยไม่ใช่เหล็กเป็น
เนี่ยครับ เนี่ย
เลย
ไอ้นี่
ใช่ไงอันนี้
นี่ไงคืออันนี้เลย
เราเน้นเบาไว้ก่อนเน้นเบาไว้ก่อนต้องยกเลย ประมาณนี้อันนี้อีเกีย
เป็นพับเลยเหรอคะ
ใช่
เบสคือ
เขาเรียกร้อยโลเบส ชอบเรา
อ๋อนี่เป็นไอเดียนี้
ครับ
ชอบคนที่ทำเองแล้วมาเดี๋ยวทำเราชอบคนที่ทำเอง
เก่าเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ออกคิดไม่ออก
ใช่มันนึกไม่ออก
ล็อกแอนโลเบส
เขาเรียกเราทำอ่ะ2 ปีแล้วพี่ดูฝรั่งมันทำ
เออ
เพราะวันนี้โอเคของเขา
ใช่ หรือว่าอะไรหรือถ่ายไปดู
ครับ
เก็บไปดู
ทำคลิปแล้วก็เก็บไว้ดูด้วยครับ
กลางวันอย่างเงี้ยฟรีนะแผงโซลาร์เซลล์พวกนี้ใช้ฟรีเพราะว่าอันนี้ผมซื้อมือสองตอนนั้นไม่แพงเลยซื้อมา1,000 กว่าบาท
ตีได้ไหมนี่ค่ะ
ไม้อัดแล้วเอาไม้นี่ทับอีกทีหนึ่งอันนี้ทับไม้อัดไปอีกทีหนึ่ง ไอ้กระเบื้องยางไม่ work ร่อน
อ๋อหนูจะซื้อกระเบื้องยาง
เออ
กระเบื้องยางร่อน
อยู่จะหาอยู่
ช่างผมอะเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาเป็นกระเบื้องยางอะให้เอาเป็นแบบที่มันขบกันนะครับวาง
เป็นคลิกล็อกอะค่ะ
เอาไปคันนั้นอ่ะเนี่ยไม้ลามิเนตมีลิ้น
อ่าอ่าอา
เป็นไม้ลามิเนตดีกว่าเบื้องยาง
อ๋อลามิเนตเหรอ
สวยอันนั้นอ่ะ
ลามิเนตมีลิ้น
เออ
ไม้พื้นลามิเนต
เดินทำยังไงกัน
อันนี้ของเราเป็นไม้ธรรมดาแต่เราทับไปบนไม้อัดอีกที
ถ้านั่งอยู่ในอู่ก็เพลินแล้วนะเนี่ย
เนาะ
ก็วันนั้นลูกค้า
กดเรื่อยๆมากเลย
มาจากพิษณุโลก
ครับ
เอารถมาติดแอร์นะ
ครับ
คุยกันว่าวันเดียวเสร็จอะเพราะเกรงใจเขาพิโลกเขาก็มาแต่เช้าแล้ว7
ไม่คือ
โมงก็เนี่ยรถจอดตรงนี้เปิดแอร์เขาก็อยู่ในเนี้ยเขาขับรถมาทั้งคืนไง
อ๋อ อ๋อ
เขาก็นอนเปิดแอร์นี่หลับเลยเนี่ยตัวเล็กหลับเลยเนี่ยถ้าเปิดเย็นมากเลยนะเพราะรถคันมาเล็กมันเย็นมากเลย
หลับไหมชิ
พี่วันอาทิตย์อ่ะบางทีไม่ได้ไปไหนนะก็มานั่งเล่นอยู่อู่เนี่ย ก็ซื้ออะไรมานั่งกินกันกับแฟน2 คนแล้วก็เปิดแอร์นั่งกันอยู่เงี้ย เล่นโทรศัพท์
ชิลดีเนาะ
ไม่ มีอะไรเนี่ย ลากไว้เฉย
แล้วก็เอาขึ้นเอาขึ้นก็
ไม่หลบไม่หลบ
ดึงขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนล็อกอันนี้ก่อน
ครับ
มันมีล็อกกันหล่น
ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้บานพับสี่อันใช่ไหมครับ
หนึ่ง สี่อัน
ครับ
แต่ไอชิ้นที่เคลื่อนไหวคือ3 อัน1 2 3
อ่า โอเคหนึ่งสองสาม
จริงๆมันเหมือน4อันนู้นแต่อันนู้นมันอยู่กับที่
นี้อยู่กับที่
ก็ดึงอันนี้ เนี่ยแค่นี้เองแล้วยกข้างหน้านิดนึงให้มันไหล
อ่า โอเคโอเค
เนี่ย ให้
โอเค
เนี่ยเก็บของข้างล่างได้เยอะด้วย
ใช่ก็เก็บของข้างล่างได้
เออ
อืม
โอเคเข้าใจได้อันนี้
แล้วมันดูเป็นแบบ
เนี่ยถ้ารถเตี้ยก็ประมาณนี้ถึงจะเราว่าน่าจะโอเค อันนี้สำหรับรถเตี้ย
ชีชาตัวไม่เลย
ไอ้นี่มันก็เล็กนิดนึงแต่ราคาสูงก็จะอีกอย่าง เอาเลยเอาเลยขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยค่ะ
เอา จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม
ขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะ
แต่ถอดรองเท้านะถ้าชีจะปีนขึ้นไปอ่ะไม่เหยียบนะลูก
พับลงมาสามอัน อ๋อ
แม่ก็อยู่
โอเค
เนี่ย
นี่ไง
พอนั่นผมก็ตอนไปผมก็วางตู้ตรงนี้ตู้เย็นตรงนี้ก็ติกน้ำ
เออ ใช่
ล็อกพอดี
เออ
ก็เนี่ยทำไว้ ตู้เย็นกระติกน้ำก็เสียบ
เออพอดีเลย
อืมไม่กำลังดี
ไอ้พวกเนี้ยตู้เย็นใช้ฟรี
เออ
อย่างเงี้ย
โซลาร์เซลล์ก็
ตู้เย็นฟรี ทุกอย่างฟรีหมด ยกเว้นแอร์ แอร์มันจะไม่ทันถ้าอย่างอื่นทัน ตู้เย็นพัดลม2 ตัวแต่เปิดทิ้งได้เลยอะ
ก็ติดไปเลย
นี่
ก็ติด
soundbar
ใช้ไฟของแบตไม่ใช่ไฟรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช้ไฟของแบตเตอรี่ลิเธียม
อ๋อเปิดอันนี้เลยโอ้โห
ก็เปิดนี้เลยก็
ชัดแจ๋วชัดเจน
เพราะว่า เวลาก็เปิดจากมือถือเอาไงไม่ต้องมีเครื่องส่งเครื่องเสียง
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อมันไล่สายไปเลยมันเชื่อมได้
เราไม่ต้องเดินสายเราจ่ายไฟเลี้ยงให้มันเฉยๆเราจ่ายไฟเลี้ยงมันก็
เออ
เราก็บลูทูธเข้าไปเปิดมือถือก็ดังแล้ว
อันนี้บานเขาพับขึ้นกับพับลงนะ
เออ
ใช่รู้ใช่ไหม
ก็เปิดเมื่อกี้นาเขาเปิดแล้วไง
เปิดนะเปิด
ใช่บานพับขึ้นกับพับลง
บานพับขึ้นพับลง
ก็ดึงขึ้นเฉยๆดึงขึ้นเฉยๆมันข้างในมีแบตเตอรี่มีอุปกรณ์พวกนั้นแหละ
อ๋อ
มีแบตเตอรี่มีอินเวอร์เตอร์พวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยเปิดแอร์ได้ทั้งคืนไหนเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไร อันนี้ก็เครื่องครัวแล้วก็ไว้ตรงนี้
อืม
แล้วก็แต่คันนี้จะพิเศษ
ขอลองจับเครื่อง
คันนี้มันจะมีถังน้ำ
ร้อน
ร้อนจัง
50 ลิตรอยู่ใต้ของ
อ๋อมีทางนะ
ใต้ อยู่ใต้เตียง
อ๋อเนี่ยเหรอ
อยู่แม่อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถอ๋ออยู่ในรถเอ้ยครับผม
ใต้เตียง
ที่มะนาว
เวลานั้น
ผมมีถังน้ำ 50 ลิตร
เราเติมไปแล้วเราก็เปิดแล้วก็ออกมาใช้
อ๋อ
อ๋อ
ทำครัวใช้ห้องน้ำไอห้องน้ำเคลื่อนที่อาบ
อ๋อ
เอาน้ำ
น้ำบางที่มันไม่มีไง
50 ลิตรเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะอาบแล้วอาบทีนึงไม่ถึง10 ลิตรด้วยฝักบัว
ครับ
โห
นะจัดเต็ม
สุดยอดเลย
นะเปิดให้ดูเต็มเต็ม
ดูดิ
เออ
โอเค
เออ
เราซ่อนในฝั่งไหนฝั่งไหน
เออใช่
50 ลิตร
คือ
เวลาเติมอ่ะเราลากสายยางมาเสียบแล้วก็เปิดแล้วก็ดันมันเข้าไป พอเต็มเราก็ปิด
อ๋อแล้วปิดก๊อก
เวลาใช้เราก็เปิดนี่แล้วเราก็ต่อไปใช้
อ๋อ
อย่างเงี้ย เราก็ต่อมันออกมาใช้
มีตัวดูดอะไรไหมครับปั๊มอะไรไม่มีใช่ไหมครับ
ทำ มีสองอัน แล้วก็ต่ออย่างนี้ แล้วก็นี้ก็ติดไว้ข้างถัง มันก็ดูดออกมาแล้วก็ใช้เป็นก๊อก
อ๋อ
อ๋อ
นี่มีแบตเตอรี่อยู่
สีชอบสีชอบสีชอบชอบไหมสี
แล้วก็ถ้าเราไปไม่มีน้ำ เราก็ต่อเข้าไป เราก็ต่อนี้เข้าไป แล้วก็ต่อฝักบัว
อ๋อ
ต่อฝักบัว
สุดยอดเลย
จากตรงนี้แล้วก็อาบน้ำมันก็เต็นท์กระโจมอันเนี้ย
ค่ะ
เต็นท์กระโจมแล้วก็ยืนอาบข้างใน
อ่า
อ๋อ
เคยนะไปบางที่ห้องน้ำปั๊มพัง มันไม่มีน้ำ
อ๋อ
ตายเลย แล้วก็ใช้วิธีนี้เพราะ50 ลิตรเนี่ยอาบได้4 คนเลย
อืม
เพราะคนหนึ่งอาบไม่เกิน10 ลิตร
ก็อาบแบบประหยัดอะเนาะอย่าอาบ
อืม
โอ้ยฝักบัวอาบฝักบัวมันสบาย
เยอะ อ๋อ
อาบฝักบัวมันกินไฟนิดกินน้ำนิดเดียว
โอเคค่ะ
อ่า
เออสุดยอด
โอ้โห สุดยอด
เออ
รถบ้าน
อยากอย่างนี้เดี๋ยวไม่จับมือหัว
ไว้เป็นไอเดียทำเพราะเราทำเห็นทำเองดีแล้ว
พี่เอามือ
ทำเองหมดไม่กี่ตังค์หรอกจ้างเขานี่
แต่ช้ามากกว่าจะคิดกว่าจะ
คิด
จ้างเขานี่
โอ้โห
ไม่ออก
โห
นอนดูแบบจนตาเหลือก
โอ้โห
ภายในนี่
ผม แบบอยู่ในผมปริ้นไว้เต็มเลย
นี่หยุดก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวโอ้ไม่เอาแล้ว
ข้างหน้าเก๊ะ
ภายในเนี่ยพี่หมดไม่ถึง20,000 บาทนะ
อืม
เนี่ยเขาทำกันถ้าอย่างเงี้ยนะต้องมี40,000 40-50,000อ่ะ
ครับ
ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ยเราหมดผมล็อกหมดแล้วนะเนี่ย
ครับ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เนี่ยน่าถ่ายปุ่มล็อก
ถ่ายไปเลยแม่อยากถ่ายถ่ายถ่าย
อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย
น่าปุ่มล็อกเลย
นะเปิดพัดลมให้อีกแล้วเนี่ย
ฟรี
ฟรีใช้
เนี่ยฟรี
ฟรีฟรี
ฟรีใช้ฟรีไอที
มันลง
เออโซลาร์เซลล์
ตราบใดที่มีแดดไอ้อย่างเงี้ยฟรี
กล้องโอเคเดี๋ยวดู
ก็คุ้ม
อย่างนั้นแหละ
ติดแอร์ไปก่อน ติดแอร์ก่อนอันดับแรก เอาร้อนไปเลย
ทีนี้เราก็คุยกับน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องทำการ ติดแอร์ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยวันนี้ รถนะที่อู่น้าก็มีสกายไลน์ด้วย
R30 แต่ไม่ใช่ของเรานะของเพื่อน
มี R30 ด้วยนี่ตอนนี้กำลังมาเลย เลโทด้วยมี R30 ด้วย มียุค 90 เลย
เก่าๆมีเยอะ
แล้วปกอะ
โอเคเลย
ไม่ว่ามันนานทำแล้วมันช้า
โอเค
อย่างเงี้ยเรานั่งหากันใช่ไหม
อ่า อันนี้กลางเป็นโต๊ะนี่ สุดยอด
อืม อันนี้ของเราเป็นเบาะไงเราก็ต้อง
อืม ก็นี่ผับกัน
แต่ถ้าจะนั่งอย่างนี้ นั่งไม่ไหวนะนั่งเกวียนกุกกักกุกกักกุกกักไง
ไม่ทำไมถึง
อันนี้ไม่ต้องนั่งแบบนั่งกินข้าวอย่างนี้ไง
เออ
เออเดี๋ยวถ่ายให้นักโกะดูนี่เป็นประมาณนี้ ไม่มีเมฆเลยเนาะแต่ตก
อยู่ที่ก็ตกเอาทั้งนั้นอ่ะไม่ได้ทายไหมสงสัยตอนทำมาถามได้
เมฆน้อยมากเลย ครับ
ป๊าป๊ามาตรงนี้สิ
อะไรนะ
มาตรงนี้สิ
เออตรงนี้ตรงนี้
มาตรงนี้
อ๋อมันทำเหมือนประมาณไอ้ กระบะทราย กระบะทรายอ่ะยก
ป่าพอป่าพอ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นอย่างนี้ได้อ่ะ
อันนี้
ก็
เราถ่ายเราทำคลิปเหรอหรือว่าอะไรหรือถ่ายไปดู
ครับ
เก็บไว้ดู
ทำคลิปแล้วก็เก็บไว้ดูด้วยครับ
อ๋อ อย่างเงี้ยโซลาร์เซลล์ไอ้พวกเนี้ยฟรี กลางวันอย่างเงี้ยฟรีนะแผงโซลาร์เซลล์พวกเนี้ยใช้ฟรีเพราะว่า มันไม่ต้องเสีย
อุ้ย
มีไฟด้วย
สีพัดลมน้อย ว้าว
โอ้โห
เนี่ยฟรีนะพวกเนี้ย
สีฮอมากเลย
ถ้ามีแดดสองเนี้ยเนี่ยเปิดไปเลยเปิดทิ้งไปเลยเช้าเย็นเย็น
โซลาร์เซลล์ ได้นานเลยใช่ไหมคะเพราะมัน
ไม่ มันไม่มีการหมดเลยถ้ามีแดด
ถ้ามีแดดไงมันเป็น
อ๋อเพราะมันก็ใช้
อันนี้คือ
แผง
ตลอด
มันฟรีนะพลังงานฟรีนะ
ข้างบน
อ๋อ
ไฟพวกนี้พลังงานฟรีนะ พลังงานฟรีเนี่ยเต็มอย่างเงี้ยเต็มอยู่ ไฟพวกนี้ฟรีหมด พวกนี้ฟรีหมด เพราะว่าแดดมันชาร์จลงมาที่แบตเราก็ดึงจากแบตมาใช้
แผงอย่างนี้หมดไปเท่าไหร่ครับที่ทำ
แผงอะไร rack หรือว่าโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์อะครับ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์อันนี้ผมซื้อมือสองตอนนั้นไม่แพงเลยซื้อมา1,000 กว่าบาทเองแต่เดี๋ยวนี้ของใหม่มัน3,000
อ๋อ
กว่าบาทเอง
อ๋อ
เอา
ต้องไป
แต่ถ้า
ป๊าขึ้นมา
ลองดู
เอาใหญ่แบบคันนู้นน่ะ 6,000
ข้างบนได้ไหม
อ๋อ
เอาป๊าขึ้นมาข้างบนนี้
บอกว่ามันนี่ไงเออเย็นมากเลยตรงนี้
นี่ไงป้าถ่ายอยู่เนี่ยป้าจะได้เอาไปทำเป็นแบบดู
ฟรีฟรี เปิดไปเลยฟรี
เอาป๊าขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
ก็โอเคนะ
โอเค
นอนมีพัดลมแบบใช้ได้เลยนอนยังไม่เปิด
เออ
เนี่ยเข้าไปนั่งเนี่ยเอา
แอร์เปิดตอนนอน
ครับ
ไปนั่งไปลองนึก
ขอบคุณครับ เออ
ฟรีใช้ฟรี
หมดนี่มันขับรถแล้วมันหนืดๆไหมครับหนักไหมหนักมากไหมครับ
ไม่
ไม่
มันเบาไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
เชื่อแบบว่าไอ้เบาะ9ตัวที่เอาออกไป
ไอ้
หนัก
เบากว่า
นี่หนัก
กว่าไอ้นี่
นี้อีก
เหรอ
ไอ้นี่เบากว่า รถมันไม่ได้หนักขึ้นเลยนอกจากว่าคุณขนสัมภาระใช่แต่ถ้าเหลือตัวรถเปล่าๆอย่างเงี้ยน่าจะเบากว่าเดิมด้วย
เออ
เบาะ9ตัวนั้น200กว่าโลนะไอ้นี่ไม่ถึง ทำไปเนี่ยไม่ถึง200โลแน่นอน
หนูคิดว่า
ไม้เนี่ยแผ่นละโลเองนะ18แผ่นหลังคาเนี่ย18โลเอง เนี่ยแผ่นละโลแผ่นละโล
อ๋อ
3 เมตรเนี่ยแผ่นละโล แล้วไอ้ไม้พวกไม้พาเลทพวกนี้ก็เบาจะตาย
หนูคิดว่ามันหนักเลยจ้ะ
ไม่หนักเบาครับเบา